รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
คือตำนานสืบสานของชุมชน คือรอยยิ้มของแผ่นดิน คือรอยยิ้มของแผ่นดิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการรอยยิ้มของแผ่นดินครับพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดน้ำอัมพวาครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับมาสัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่ายครับของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งคลองนะครับมีการซื้อขายอาหารจากพ่อค้าแม่ค้าที่ขายกันบนเรือนะครับหรือบางท่านก็อาจจะนั่งเรือเพื่อจะชมบรรยากาศสองฟากฝั่งคลองนะครับอันนี้ก็ได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งครับ
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่นะคะของโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ค่ะก็ตรงพื้นที่ตรงนี้ค่ะก็เป็นสวนนะคะเป็นสวนของโครงการนี้นะคะก็มีพื้นที่ทั้งหมดอะค่ะประมาณ 16 ไร่ค่ะถ้าเกิดรวมพื้นที่ทั้งหมดก็จะประมาณ 21 ถึง 22 ไร่ค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นขนาดที่1ค่ะก็เป็นเรื่องของการผสมผสานระหว่างก็จะมีเป็นพวกไม้ผลนะคะแล้วก็เป็นไม้หอมค่ะ ค่ะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นขนาดที่2นะคะก็จะเป็นขนาดของมะพร้าวค่ะแล้วก็เราก็จะปลูกกล้วยแซมบ้างนิดหน่อยนะคะ สวนมะพร้าวตรงนี้ค่ะคือเราก็ไม่ได้แค่สวนมะพร้าวอย่างเดียวค่ะ
ทันทีที่ก้าวเข้าสู่สวนสาธิตการเกษตรของมูลนิธิชัยพัฒนา
ก็อาจจะมีแบบต้นกล้วยแซมอย่างนี้นะคะใช่ค่ะ
หนึ่งในโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ เราจะได้พบกับความร่มรื่นของพันไม้นานาพันธุ์
แต่ที่4 เนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ
ซึ่งนับว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ถ่ายทอดภูมิปัญญา และวิถีชีวิตของท้องถิ่นของชาวอัมพวาด้านการเกษตร โดยเฉพาะไม้ผลที่นิยมปลูกกันมาก
ค่ะเนี่ยค่ะคือ
ก็คือลิ้นจี่
ก็จะ ตรงนี้ค่ะคือที่มันเป็น
ส้มโอพันธุ์ขาวพิสุทธิ์มะพร้าว
ขนาด
กล้วย มะละกอ และอื่นๆอีกมากมาย
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นขนาดที่3ค่ะขนาดที่3ของเรานะคะก็จะปลูกลิ้นจี่ค่ะเป็นส่วนมากเลยนะคะก็อาจจะมีเป็นส้มโออย่างเงี้ยค่ะแซมนิดหน่อยค่ะอย่างเช่นตรงนี้ค่ะก็จะมีเป็นส้มโอแซมอย่างเงี้ยค่ะแต่ตรงนี้คือจะเป็นลิ้นจี่ตรงนี้ค่ะคือเป็นลิ้นจี่ที่เราปลูกมานานก็อายุสักประมาณ30 ปีค่ะต้นก็เลยอาจจะใหญ่หน่อย ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นต้นมะยงชิดนะคะมีอายุประมาณนะคะ50 ปีขึ้นไปค่ะคือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เก่าแก่ค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่ของคุณป้าประยงนะคะวรังค่ะซึ่งท่านได้มอบพื้นที่นะคะผืนนี้ประมาณ 21-22 ไร่ค่ะให้แก่สมเด็จพระเทพค่ะแล้วก็ปลูกไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ทำมาเป็นสวน ค่ะ
สวนสาธิตการเกษตรของมูลนิธิชัยพัฒนา ดำเนินตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีลักษณะเป็นสวนยกร่อง เพื่อเป็นคันกั้นน้ำเค็ม ควบคุมน้ำจืดและน้ำกร่อย ไม่ให้เป็นอันตรายต่อต้นไม้ อีกทั้งน้ำในคลองมีแร่ธาตุจำนวนมาก ทำให้ผักและไม้ผลมีคุณภาพและรสชาติดีอีกด้วย
ค่ะตรงนี้นะคะคือต้นอัมพวาค่ะที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นอัมพวาค่ะส่วนใหญ่เนี่ยลูกนะคะคือจะออกตรงโคนต้นมากกว่าค่ะก็คือด้านบนก็จะมีค่ะแต่จะมีก็ต่อเมื่อจะมีตุ่มๆแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีดอกออกมาค่ะถึงจะมีผลได้คือตรงนี้ค่ะในสวนเราเนี่ยจะมีเพียงต้นเดียวค่ะส่วนของโครงการเราเนี่ยจะมีแค่ต้นอัมพวาต้นนี้ต้นเดียวค่ะ แต่คือเนี่ยค่ะนี่คือผลของมันนะคะ ค่ะอันเนี้ยค่ะคือเป็นลูกของลูกอัมพวาค่ะ แต่ที่จริงค่ะคือมันจะมีผลใหญ่กว่านี้ค่ะ
ออกตลอดปีป่ะคะ
ตลอดปีค่ะต้นอัมพวาจะออกผลตลอดปีค่ะก็จะออกมาเรื่อยๆก็จะมีเป็นช่วงๆที่จะออกเยอะเลยอะค่ะ
นอกจากเราจะได้เพลิดเพลินกับการชมสวนที่มีพันไม้หายากอย่างต้นอัมพวาแล้ว เรายังได้รับความรู้จากเสียงเจื้อยแจ้วของมัคคุเทศก์น้อย
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราปลูกตรงกลางค่ะมันก็จะมาไอเนี่ยกันด้วยเกี่ยวกันด้วยค่ะ
ที่คอยอธิบายพืชพันธุ์ไม้ต่างๆรวมทั้งระบบนิเวศ
ต้นไม้มันก็จะ แล้วก็อาจจะมีส้มโอผสมผสานนิดหน่อยค่ะ
วิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบดั้งเดิมของชุมชนชาวอัมพวา
อย่างนี้ค่ะก็จะมองออกว่าจะแยกออกค่ะว่า รู้สึกค่ะว่า เราได้มีส่วนร่วมค่ะที่ได้ช่วยกันอนุรักษ์อะค่ะ วิถีชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรมของชนอัมพวาค่ะ ก็คือก็ขอเชิญชวนนะคะท่านใดนะคะที่ไม่เคยมาหรือเคยมาแล้วนะคะก็อยากให้มาอีกนะคะเพราะว่าคือที่เนี่ยค่ะที่ท่านมาเนี่ยก็คือเราก็มีมัคคุเทศก์น้อยนะคะก็พาชมสวนแล้วก็ให้ความรู้แก่ทุกท่านค่ะ ก็ท่านก็จะได้รู้ค่ะว่าที่เนี่ยค่ะท่านมาที่นี่ใช่ไหมว่ามีจุดไหนบ้างดีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถมีข้อมูลบางท่านนะที่ยังเรียนหนังสืออยู่บ้างก็สามารถมีข้อมูลเพื่อการศึกษาด้วยค่ะ
ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ที่นี่นะคะก็มีต้นไม้แปลกๆนะคะ เช่นต้นอัมพวานะคะ หาชมได้ยากนะคะ มีดอกและผลออกตลอดปีนะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะ
วันนี้หากท่านใดที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อสัมผัสกับธรรมชาติ หรือเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมท้องถิ่น น่าจะลองมาที่อัมพวา และแวะมาที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์สักครั้ง แล้วจะพบว่าอัมพวาที่ท่านเคยรู้จักนั้น ไม่ใช่มีเพียงหิ่งห้อย หรือตลาดน้ำเท่านั้น ที่ทำให้ท่านรู้สึกประทับใจได้
คือรอยยิ้ม ของแผ่นดิน
ความพอใจบนรอยยิ้มของประชาชนคืองานของเรา กรมการปกครองเต็มใจเพื่อประชาชน
คุณผู้ชมครับวิถีชีวิตสายน้ำของชาวอัมพวาสมุทรสงครามนะครับที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าสงบเงียบมีความสุขมากๆครับแล้วทำให้ย้อนนึกถึงบรรยากาศในครั้งในอดีตที่ผ่านๆมานะครับเมื่อเร็วๆนี้ครับมีโครงการที่น่าสนใจอยู่หนึ่งโครงการนะครับโดยมูลนิธิชัยพัฒนาครับโครงการนี้ชื่อโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะครับซึ่งรายละเอียดของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติครับจากท่านดร.สุเมธตันติเวชกุลครับเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาจะมาให้รายละเอียดกับเราครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็คงต้องขอเรียนถามเรื่องของโครงการนี้ก่อนนะครับว่าจุดประสงค์ในการเริ่มโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นี่เริ่มขึ้นได้ยังไงครับท่านครับ
ความจริงก็เกิดขึ้นโดยบังเอิญก็ว่าได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าสืบเนื่อง มาจากคุณป้าประยงนะครับวรังเนี่ยนะครับ
ครับ
เกิดมีจิตศรัทธาได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายห้องแถวบริเวณริมน้ำเนี่ย
ครับ
ประมาณ30กว่าห้อง
อ๋อฮะ
นะ 32ห้องนะผมจำไม่ผิดเนี่ย
ครับ
ถวายแด่สมเด็จพระเทพ
ครับ
รวมทั้งบ้านที่ท่านอยู่อาศัยด้วย
ครับ
และอีกฟากหนึ่งของถนนทางด้านนู้นเป็นสวน นะสี่สัก5-6 ขนาดเนี่ย
ครับ
ขนาดภาษาชาวสวนก็นะครับ นี้พอเมื่อเข้ามาถวายเสร็จแล้วเนี่ยอันที่จริงเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร
ครับ
สมเด็จพระเทพตอนระยะหลังมานะครับก็มีพระราชดำริว่าเอ๊ะ เราก็ทำโครงการเรื่องพัฒนาเรื่องอะไรต่ออะไรมาเยอะแล้วแต่โครงการในแง่ของวัฒนธรรมวิถีชีวิตชุมชนอะไรเรายังไม่ทำเลยก็เนื่องจากสภาพของห้องแถวอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มีอยู่อย่างสภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
นับวันจะสูญหายไปทุกทีแล้ว
อื
พระองค์ท่านก็รับสั่งว่าอย่างนั้นเลยก็เอาโครงการนี้รื้อฟื้นวิถีชีวิต
ม
ของชาวไทยที่อยู่ริมน้ำเนี่ยนะครับวิถีชาวอัมพวาที่เป็นที่รู้จักกันเนี่ยเพราะเรามีโครงสร้างอยู่แล้ว
ครับ
ผลสุดท้ายก็เลยขึ้นมาแล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก คณะสถาปัตยกรรมของจุฬาลงกรณ์
ครับ
แล้วก็มีหน่วยงานต่างประเทศด้วยนะครับจากสแกนดิเนเวียนก็เกิดสนใจขึ้นมาก็ตั้งกองทุนอะไรต่ออะไร
ครับ
เราทำอะไรบ้างนะครับขั้นแรกที่สุด ก็อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมมากนะครับห้องแถวนี่บางห้องนี่อยู่ไม่ได้
ฮะ ครับ
นะครับอยู่ไม่ได้แล้วก็อยู่ในลักษณะที่ โทรมมากอ่ะ
ครับ
ก็ต้องการทำการซ่อมแซ
เอ่อ
มแล้วบางอันนี่เห็นหลังคาขาวๆนี่เราเกือบจะทำใหม่เลยเพราะตอหม้อตอเมื่ออะไรนี่ก็
อ๋อฮะ
เรียกว่าพังผุพังหมดอะไรต่ออะไรหมดก็สรุปว่าเบื้องต้นนั้นหลักการรื้อฟื้น
ครับ ฮะ ใช่
สภาพโครงสร้างทั้งหมดให้อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ
ครับผม
เราก็ไม่ได้เอาคนไปไหนเราก็เจ้าของเดิมที่เขาอยู่ห้องแถวถ้าเขาปรารถนาจะอยู่เช่าต่อเราก็ให้เช่า ในราคาที่ราคาเหมือนเดิมนะครับ
ครับครับ
คุณป้าก็ขออาศัยอยู่ในบ้านจนชีวิตจะหาไม่นะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นในบริเวณสวนนั้นก็ทำการรื้อฟื้นให้มีสภาพสวนเหมือนอย่างสภาพดั้งเดิม
ครับ
คือไม่เอาไม้สมัยใหม่เข้าไปหรืออะไรเข้าไปนะครับอย่างตัวอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามีต้นอัมพวาเนี่ยเราไม่รู้จักเลย
ฮะ ฮะ
มีต้นไม้
อ๋อที่
ต้นหนึ่งชื่ออัมพวาผมเองผมก็ไม่รู้
ชื่ออัมพวาครับ ครับ ครับ
วันหนึ่งเขาเด็ดลูกมาให้นะครับลูกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่อย่างน้อยมันทำให้มีความหลากหลายในชีวภาพอะไรต่ออะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็
ครับ
ทำการรื้อฟื้นในบริเวณห้องเนี่ยนะครับ
ฮะ
เราก็จะมีของ อะไรนะครับของ สุนทราภรณ์
อ๋อ
นะครับก็บังเอิญว่าสุนทราภรณ์เนี่ยนะครูเอื้อนั้นเป็นคนที่นี่
ครับ ครับ
นะครับทางมูลนิธิของสุนทราภรณ์ก็บอกเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยในบ้านครูเอื้อนะครับ
ครับ
ก็บอกขอเช่าสัก2ห้องได้ไหมทำพิพิธภัณฑ์ครูเอื้อเลย
เออ ครับ
คือทุกสิ่งอย่างมันลงตัวเหมาะเจาะกันไปหมดเลย นะครับก็นับว่าโดยสรุปก็สรุปคือเอาชีวิตเก่าคืนมา
ครับ
นะครับโรงงานทำขนมเปี๊ยะมีบ้านที่เขาเปิดอยู่อย่างในลักษณะที่เราเห็นเนี่ยนะบ้านเต้าหู้
ครับ
สมัยก่อนที่เข้าใจว่าคงจะทำเต้าหู้ขายอะไรต่ออะไรเงี้ยนะครับเอาฟื้นกลับมา
ครับ ครับ
นี่ก็บอกว่าพอสร้างขึ้นมาแล้วอะไรต่ออะไรเข้ามาแล้วไม่น่าเชื่อครับ เพราะว่าคนนิยมมามากคนกรุงเทพซึ่งอาจจะ
ครับ ครับ
อึดอัด ที่กรุงเทพอยากจะเห็นชีวิต ที่เก่าๆดั้งเดิมริมน้ำอะไรเนี่ยนะครับเข้ามาแล้วก็มีแนวความคิดเก่ามาเกี่ยวกับเรื่องโฮมสเตย์เห็นหลายแห่งเลยครับร้านอาหารเริ่มเปิดศิลปะมี
ครับ
painting นะครับภาพวาดหัตถกรรมอะไรต่ออะไรต่างๆเริ่มคืนมาแล้วก็จัดห้องจัดหับอะไรต่ออะไร
ครับ
อย่างชนิดว่าสวยงามนะครับ
ฮะ
คนก็เริ่มมาเที่ยวเลยนับตั้งแต่เราเริ่มโครงการนั้นปรากฏชีวิตแถวนี้เกือบจะเปลี่ยนไปเลย
ตอนนี้นะครับเราก็มาสู่เขาเรียกว่าห้องนิทรรศการนะครับ ชุมของชุมชนนะครับของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนที่อัมพวานะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการนี้ใช่ไหมครับท่านครับ
ชุมชน ใช่ครับ ใช่
จริงๆนั้น
เพราะห้องทั้งหมด30กว่าห้องเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเราให้เจ้าของที่เคยเป็นคนเช่าอยู่แล้วได้เช่าไปอย่างที่เล่าให้คุณต้นฟังนะครับแต่อีกส่วนนั้นเราเก็บไว้ใช้ส่วนกลาง
ฮะ ครับ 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 ครับ
ส่วนกลางก็ไม่ใช่ส่วนของเราเองนะครับ
ฮะ
เราต้องการให้ชุมชนเนี่ยเขาได้มีจุด ศูนย์รวมอะไรสักแห่งหนึ่งอย่าง
อืม
ในบริเวณนี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
ก็ให้ชุมชนเข้ามาจัดกิจกรรมอะไรต่ออะไรเขาตามวัฒนธรรมท้องถิ่น
ครับ
นะอย่างเวลานี้เราก็จัดสำรับที่คนสมัยโบราณเคยนั่งกินอยู่อะไรต่ออะไรชุมชนก็ได้มาดูด้วยแล้วโดยเฉพาะคนกรุงเทพอยากรู้ชีวิตชุมชนยังไงก็ดิ่งมาที่นี่เลย
อืม ฮะ ฮะ ครับ
นะถัดไปก็มีศูนย์ข้อมูลอะไรต่ออะไรต่างๆคือเรื่องข่าวสารข้อมูลเนี่ยมันสำคัญ
ครับ
อย่างต้นบางทีเราไปดูอะไรเราก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันมีอะไรขึ้นวัฒนธรรมเป็นยังไงอะไรแต่ไม่รู้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง สารสนเทศอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มีอันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับจัดงาน
ครับผม
แล้วก็ได้ให้งบประมาณมาก้อนหนึ่งทำการ ทำนุบำรุงปรับปรุงแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างเป็นไม้สักล้วนๆเลย
ครับ
อย่างเมื่อกี้เรือที่เรานั่งเนี่ย
เออฮะ
ก็เป็นสิ่งที่เขามอบให้เรา
อ๋อครับท่าน
30 กว่าลำหลังจากที่จัดงานที่
ครับ
Impact เมืองทองธานีแล้วเนี่ย
ครับครับ
พอสิ้นสุดงานก็ยกให้เราหมดเลย
ครับ
เราก็มาจัดตั้งทำเป็นลานอเนกประสงค์ลานแสดงอะไรต่ออะไรต่างๆในสวนก็ทำพิพิธภัณฑ์ชาวบ้านเนี่ย พูดโดย ทั่วๆไปและส่วนรวมก็คือว่าเอาวิถีชีวิตมาแสดงให้เขาดู แล้วก็ให้ชาวชุมชนเองได้เกิดความภาคภูมิใจใน
ฮะ
วิถีชีวิตชุมชนเขาอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องหนีเลย
ฮะ
นั่นเป็นสิ่งมีค่าเขาต้องมีความสุขมีสภาพแวดล้อมที่ดีอยู่ท่ามกลางครอบครัวของเขาทำไมจะต้องหนีเข้ากรุงอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับสำหรับกิจกรรมที่สามารถสร้างรายได้ได้ก็จะเห็นเนี่ย นะครับทำโฮมสเตย์คนแน่นเอียดเลยเปิดร้านอาหารสายศิลปะท้องถิ่นเอากะโหลกกะลาห้องวัสดุอะไรอะไรที่อยู่ในเรื่องในสวนเนี่ย ใช่ไหมฮะออกมาทำออกมาเติมสติปัญญาลงไปสักหน่อยมันก็เป็นศิลปะที่
ฮะ ครับท่าน
น่าดูน่าชมกันได้เนี่ยทำให้คนเนี่ยได้กลับบ้านได้ติดบ้านอย่างน้อยก็ไม่จากไปส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับอีกส่วนนึงที่อยู่กรุงเทพก็เริ่มกลับ
ฮะ
นะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตแบบดั้งเดิมเนี่ยก็จะได้คงอยู่อย่างนั้นไปด้วยผมคิดตรงนี้สำคัญเพราะเรา ในคนไทยโดยทั่วๆไปนี้เราสูญเสีย ชีวิต
ครับ
ดั้งเดิมของเราเยอะเลยแล้วนะครับแล้วไปมีชีวิตแบบ ตะวันตกแบบฝรั่งแบบอะไรต่ออะไรทำให้ ขาดไอ้ความ จะว่าอะไรเดียไอ้คุณธรรมจริยธรรม ในความคิดแบบวิถีชีวิตแบบไทยๆเนี่ยนะครับมันก็หายไปมากเลยเนี่ยชีวิตก็ผมคิดว่า คนไทยเวลานี้ชีวิตวุ่นวายมากเพราะอันนี้ <laughs> สังเกตได้ว่าไม่น่าเชื่อว่าคนมาดูมาเดินแค่จะเบียดเสียดกัน
ท่านฮะ
เท้าต่อเท้าเลย
มันเหมือนกับว่าเขากำลังโหยหาสิ่งนี้อยู่ก็คือเรื่องของความเป็นไทยนะครับมันได้บรรยากาศที่แบบเป็นไทยจริงๆรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมันได้บรรยากาศแบบจริงๆ
โหยหาใช่คิดถึง ใช่
ถ้าจะบอกว่าโครงการนี้วัตถุประสงค์ในการจัดจริงๆเนี่ยนะครับที่ทำให้เราได้เห็นภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของชาวอัมพวาเนี่ยนะครับวัตถุประสงค์มันคืออะไรครับท่านครับ
ก็ทำให้คนไทยเราได้รู้จักคุณค่าในวิถีชีวิตไทยที่เราลืมอย่างที่พูดไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับที่เราลืมไปทุกทีการจริงวิถีชีวิตนั้นเป็นวิถีชีวิตที่มีคุณค่าฝรั่งยังเดินมาดูเลย
ครับ ครับ ครับ
เขาไม่มี
เออ
คนไทยเองอยู่ในกรุงเทพก็เดินมาดู
ครับ
และแถมเช่าห้อง จองกันเรียกว่า ไม่เว้นแต่ละวันเต็มหมดนะครับ
เต็มไปหมดเลย